สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SAM Sketch ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจที่พักนักศึกษา วันนี้จะพาไปชมการพัฒนาอพาร์ตเมนต์เก่า ให้กลายเป็นที่พักกึ่งโรงแรมกับ The Sky Dormtel สำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอพาร์ตเมนต์มือสองสภาพดีครับ ตั้งอยู่แถวคลอง 6 ปทุมธานีนี่เองครับ การเข้าถึงจากถนนรังสิตนครนายก มุ่งหน้าอำเภอองครักษ์เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลอง 6 ตะวันตก ข้ามคลอง 6 เข้าถนนเลียบคลอง 6 ตะวันออก เลี้ยวขวาเข้าซอยคลอง 6 ตะวันออก 10 จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าทางเดินเข้าออกจะพบทรัพย์สินตั้งอยู่ด้านหน้าสำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอพาร์ตเมนต์มือสองสภาพดีครับ มีเนื้อที่ 1 งาน ภายในอาคารมีห้องให้เช่าจำนวน 53 ห้อง พร้อมเฟอร์นิเจอร์และลิฟต์โดยสารครับ โดยผังที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดแปลงที่ดินติดถนน โดยจุดเด่นของพื้นที่นั้นตั้งอยู่ในย่านสถานศึกษา และพาณิชยกรรม การคมนาคมสะดวกสถานที่สำคัญบริเวณใกล้เคียงได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศาลธัญบุรี โรงพยาบาลธัญบุรี ก่อนจะพาไปชมการรีโนเวททรัพย์จาก SAM วันนี้ท่านผู้ชมที่สนใจหรือกำลังมองหาทรัพย์มือสอง ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.sam.or.th SAM มีทรัพย์ดีๆให้เลือกอีกเยอะเลยครับ โดยแนวความคิด The Sky Dormtel นั้นคือการรีโนเวทปรับปรุงอพาร์ตเมนต์เก่า ให้เป็นที่พักและมีพื้นที่สำหรับใช้ชีวิต โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนแรก The Dormtel พื้นที่ห้องพักอาศัยที่ตั้งอยู่บนชั้น 1 ถึงชั้น 6 และส่วนที่ 2 คือ The Sky Lounge ตั้งอยู่บนดาดฟ้าอาคาร เนื่องจากพื้นที่ด้านหน้าอาคารชั้น 1 ถึงชั้น 6 เป็นห้องพัก เราสามารถออกแบบให้ดูโปร่งโล่ง มีสวนไม้กระถางขนาดเล็กตรงระเบียง ทางเข้าด้านหน้าอาจเป็นระแนงไม้ร่มรื่น ด้านบนดาดฟ้าเป็นสวนเลาส์และสวนลอยฟ้าปลูกต้นไม้ดูร่มรื่นครับ มีขนาดห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบ พื้นที่ภายในจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยนำข้อดีของห้องพักเดิมที่โปร่งโล่ง หรือฝ้าเพดานออกทำเป็นชั้นลอย พื้นที่ด้านบนปรับเปลี่ยนเป็นส่วนนอน ชั้นล่างปรับเป็นส่วนพักอาศัย รวมถึงมุมแผนที่เล็กๆทำอาหารง่ายๆสำหรับแนวทางการตกแต่งภายในนั้น เน้นในสไตล์โมเดิร์นเรียบง่าย ในส่วน The Sky Lounge นั้นเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมสร้างสรรค์บนชั้นดาดฟ้าครับ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนทำกิจกรรมภายในอาคาร และสวนสวยบนดาดฟ้า ออกแบบเปรียบเสมือนพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมสำหรับแนวทางในการตกแต่งเน้นสไตล์โมเดิร์น tropical พื้นผนังใช้สีธรรมชาติเฟอร์นิเจอร์ใช้วัสดุอย่างเหล็กและไม้ ปลูกไม้กระถางโดยรอบดูเป็นธรรมชาติสำหรับงบประมาณการก่อสร้างปรับปรุงพื้นที่ด้านหน้าอาคารประเมินที่ตารางเมตรละ 8,000 ถึง 10,000 บาท The Dormtel ตารางเมตรละ 8,000 ถึง 12,000 บาท และสวน Sky Lounge ตารางเมตรละ 10,000 ถึง 12,000 บาทครับสำหรับคนที่สนใจไอเดียการออกแบบสามารถติดต่อรับคำปรึกษาได้ที่ Facebook บ้านและสวน The Renovation หรือท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสองจาก SAM เข้าไปค้นหาได้ที่ www.sam.or.th ทรัพย์มือสองต้อง SAM ครับ
SAM มีทรัพย์ดีๆให้เลือกอีกเยอะ เข้าไปค้นหาได้ที่ www.sam.or.th รวมทั้งอีกหลากหลายช่องทางบนออนไลน์ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก SAM โดย @ID Line @SAMLine Facebook ทรัพย์มือสองต้อง SAM SAM NPA Channel บน YouTube และ SAM NPA บน Twitter หรือโทร 026861888 ทรัพย์มือสองต้องแซม